ไม่ร้องไห้
ร้องไห้ไหม
ไม่เลย
เก่งหรือยังคะ
เก่งแล้วไปบ้านได้แล้ว
เก่งแล้ว เย่ต้องกินข้าวก่อนนะทานข้าวก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะโอเคไหม โอเค เก่งแล้วเห็นไหม เห็นไหมหนูบอกว่าหนูหยุดร้องไม่ได้หยุดได้ยังหยุดได้ยังคะ
แล้ว
เก่งไหมคะเนี้ยเก่งยัง
เก่งแล้ว
เก่งแล้วเก่งทุกคนเลยครับผม
ทำไมไม่ให้ได้
เพื่อนเก่งไหมเพื่อนเก่งนะ
เพื่อนมนุษย์ก็เก่งกัน
อ่ามาอินเตอร์ก็เก่งอินเตอร์ก็เก่ง โจโจครับโจให้เพื่อนทำงานก่อนลูก นี่เห็นไหมมีแต่คนเก่งแล้วปานล่ะ ปานล่ะ
เช็ดก่อน
ปานเก่งไหม ปานก็เก่งปานก็เก่งเหมือนกัน
หนูที่เคยหยุดเงียบได้ด้วย
อินเตอร์เก่งไหมอินเตอร์เก่งไหมอินเตอร์ก็เก่งเห็นไหม อินเตอร์เก่งไหมเก่ง เก่งมากระดาก็เก่งมากเลย
เอ๊ะไม่ชม
ไปบอกคุณนวลหน่อยคุณนวลค่ะคุณนวลหนูไม่ร้องแล้วหนูเก่งแล้ว
หนูลองแล้ว
หนูไม่ร้องแล้วเยี่ยมสุดยอดเลยอ่ะสุดยอด
หนูเงียบแล้ว
เย้หนูเก่งแล้ว
หนูหยุดอึ้งไปแล้ว
หนูหยุดอึบเลยใช่ไหม
ใช่
เออยิ้มหล่อๆหน่อยเอายิ้มหล่อๆหน่อยหล่อๆหน่อย หล่อๆยังหล่อยังหล่อหน่อยเอา ไออินเตอร์ยิ้มหล่อๆนะเราเอ้ยโหยหลับตาเนี่ยตาหวานด้วยตาหวานด้วย เห็นไหมเก่งนะเห็นไหมระดาคนไม่ร้องไห้เก่งไหมคะลูกเก่งไหมคะ เก่งไหมเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยเย้สวยด้วยเห็นไหมยิ้มหวานเลย
เก่ง ไม่ร้องไห้ด้วย
ยิ้มหวานเลยอ่ะเห็นไหม เก่งจริงเลยเก่งจังเลย เห็นไหมช่วยคุณครูเก็บได้ด้วยอ่ะเก็บเองก็ได้ด้วยเห็นไหม ถูกไหมลูกสลับข้างมันไม่ถูกสลับข้างก่อน
โอ้ยนี่มือ
ได้ยังได้ยัง
แม่นี่มือ
เออเก่งจังเลยค่ะ
เร็ว เออนี่มือเจ็บเลย
เจ็บ
ย่างชีส กินดีๆนะมันร้อนนะ เออ เออใครขายใครซื้อ มีใครซื้อไหม
นั่งสวยๆหน่อยลูกนั่งสวยๆหน่อยเอาโปรงปิดไว้หน่อยโปรงปิดไว้หน่อย เอากระโปรงปิดขาไว้หน่อยนั่งลงดีๆเนี่ยอันนี้อันนี้วางไว้ก่อนเล่นได้เล่นได้ไม่หายหรอกวางไว้ก่อนอ่ะนั่งลงเล่นเลย นั่งลงเล่นอ่ะ ไปใส่อ่ะ อ๋อ ไอไอโอยิงบอกว่าเอ้าเขาคู่กันดีปะยังสองคน
ตอนนี้ไม่มีที่มือหนูเลยไปทิ้ง
ไปทิ้งเลยลูกไปคนเก่งจะมาใช้ครู โอบอกว่ามันเข้าคู่กันดีแท้สองคน
เหงื่อได้ไหม เหงื่อได้ไหม
เออมาใช้ครูไม่ได้ต้องไปเอง
เหงื่อได้ไหม
อันนี้นี่มาจะบอกว่าเขาเล่นแบบนี้มา
เออไม่เห็นมีอะไรเลย นี่ไงของใครล่ะใครเอามาทางนี้อ่ะย่างทางนี้อันนี้ไปโน่นไปเอาไปย่างเอาไปย่าง
อื ม ทำอะไรอ่ะ
เขาเล่นไงลูกหนูก็เล่นสิเล่นกับเพื่อนสิไป